ถ้าน้องรู้ว่าเพื่อนของเราเนี่ยเป็นมือที่สามของความรักคนอื่น น้องๆจะทำยังไง ระหว่างเตือนเพื่อนรัก กับปล่อยผ่านไป
แถวนี้ดีกว่าแถวนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะสาวๆเอาน้องสาวคนนี้แล้วกันเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ก็คงจะปล่อยผ่านค่ะ
เอาปล่อยผ่านเลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกปล่อยผ่านน่ะ
ก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจเองได้ค่ะชีวิตใครก็ชีวิตคนนั้น
ครับผม
เราไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอคะ
เป็นห่วงค่ะก็อาจจะคอยช่วยแบบ
ช่วยเชียร์ครับ ถ้าเกิดว่าผิดหวังเราก็คอยโอบเพื่อนแต่ระหว่างที่เธอกำลังปฏิบัติการเป็นมือที่3อยู่
ก็แล้วแต่
ขอไม่พูดอะไร
ค่ะ
เราจะไม่เผือกเรื่องนี้ใช่ไหมคะ สมมุติว่า หนูเป็นคนที่ แอบไปหลงรักอีกคนหนึ่งที่มีแฟนแล้ว
ก็คงอาจจะให้เตือนมั้งคะ
อยากให้เตือนเหรอ
ทำไมถึงอยากให้เพื่อนเตือนเราอะคะ
ก็ให้เตือนว่ายังรู้ว่าจุดที่ตัวเองยืนอยู่คือจุดไหนอะค่ะ
นี่เป็นคำตอบที่ดี เพื่อนหนูไปเป็นมือที่3ของ คู่รักคู่อื่นเขา เตือนหรือปล่อยผ่าน
ก็อาจจะเตือนนะคะ
แล้วมีวิธีการเตือนเพื่อนยังไงบ้าง
ก็บอกว่า ให้แบบอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเป็นมือที่สามมันก็เจ็บอะค่ะ เราอยู่ในฐานะที่มันชัดเจนก็ไม่ได้อะค่ะมันก็เลยแบบก็เจ็บอะบอกไม่ถูกนะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเป็นมือที่3เตือนหรือปล่อยผ่านและเพราะอะไร
ปล่อยผ่านค่ะ
โทษค่ะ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 
คือก็อยากให้เขาจำเป็นบทเรียนว่า ถ้าแบบทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ควรปะให้เขาแบบรู้ด้วยตัวเองว่าแบบ มันไม่ควรทำไม่อยากไปยุ่งแบบมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่น
อ๋อครับผมครับผม
พี่อย่ายุ่งค่ะพี่